เข้ามาในบเอ้ย Roblox อีกเช่นเคย แต่ว่าไม่รู้ว่าเข้าเกมอะไรมา ก็เข้าตามน้องอะแต่ไม่ใช่น้องเราแท้ๆนะเป็นน้องของเพื่อน มันเจอ <laughs> ครั้งที่แล้วเล่นไม่เป็น ครั้งนี้ก็ยังเล่นไม่เป็นอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ โอ๊ย เดี๋ยวก่อน ใช่ไอเดียนะ เราเพื่อนบอกว่าเราสามารถสร้างบ้านตรงไหนก็ได้ เอาตรงนี้แล้วกันนะ หยิบก่อน เอามาตั้งตรงนี้ ตรงชักโครกเรียบร้อย วางเลย อ่ะเอา ล้น มันหล่นอะช่างเถอะ เราไปเล่นแบบอื่นกัน
อ้าวแล้วกินแล้วกินไปซื้อทำไม
<laughs>
ไม่มีประโยชน์
เมื่อกี้เสียงยายอีกแล้ว โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปเล่นเกมอะไรดี โอ๊ยเนาะ เล่น อีเวทเหมือนเดิมแล้วกัน ไม่มีใครเล่นด้วยเลย ก็ไม่มีเพื่อนในเกมเล่นด้วยเลยแต่ก็ ในอีเวทก็ยังมีคนเล่นอยู่เพราะอีเวทคือ ก็ชอบมากส่วนมากก็จะเล่นเกม Roblox อย่างเดียวไม่ได้เล่นเกมอื่นเลย
อ่ะโอเค
เอ้ยนี่ไงด่านอันนี้ด่านนี้ชอบด่านนี้ชอบ ด่านนี้ชอบอยู่ชอบมากด้วย ด่านนี้ชอบมันเป็นด่านที่ชอบแต่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้มันคือตัวอะไรอะนั่นแหละ ใช่เลยครับ ผมมาเล่นคนเดียวแต่ก็มีเพื่อนมาเล่น โอเคเข้ามาตอนนี้นั่นพอดี ก็ไม่เกี่ยว เอาผมเสียชีวิตตั้งแต่ตอนนี้ มันไม่เสียชีวิตเลย อะไรในเกมบั๊กปะเนี่ย เราก็ต้องออกทางนี้แหละ ไป มันไม่ชอบที่มันจะเป็นงดสมุด เอ้ยที่มันเป็นงดกระโดดอ่ะมันเวลามันไม่ได้กระโดดมันช้าในอีเวนต์ ตอนอยู่ในอีเวนต์นั้นในแบบอื่นไม่ช้านะเท่ากัน ก็มารอกับเพื่อนๆตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราก็ลงไปเล่นสนุก ข้างล่างแล้ว โอเคเดี๋ยวสักพักนึงก็ไปเลย โอ้โหตัวเอตัวนั้นอีกแล้ว น่ากลัวซะด้วยสิโดดลงไปเลยแล้วกันใครจะโดดลงไปแล้ว ปาติโท มาแล้วซะด้วยสิ เพื่อนฉันเอาตัวอะไรมาด้วย <laughs> ล้อเล่นอย่าไปนะเพื่อนอย่าไปบอกว่าอย่าไป โอ้ยเออดี ตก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  เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เพราะว่าข้างบนมีอันนั้น แต่มันก็ช่วย ได้ไม่เยอะอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวปลายมามันก็จะแดงมันก็จะพัง แต่ไม่ชอบตัวนี้เลย เบคอนทำไมเธอไม่ตุยอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบนี้ มันลำ น่ะ ตอนนี้ก็อุ้ยไม่ชอบปลาหมึกตัวนั้นเลย โอ้โอ้โอ้ทุกคนมาเอา This body will be glad เอาอย่าปิดประตูดิ ติด ปิดเลยปิดประตู เร็วเข้ามา มาเร็ว This woman gleamy glad บอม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  โอ้ไม่นะ เปิดประตูให้ที เปิดประตูให้หน่อยเปิดทำไมไม่เปิดให้ เปิดเองก็ได้โถ เดี๋ยวปิดประตูก่อนเดี๋ยวสัตว์ประหลาดเข้ามา โอ้ยเราปิดทับตัวเองด้วยสิ โดดขึ้นไปข้างบนได้ไหมปิดดี รีบปิดนะเอ้าพังประตูทำไม โกโจเอ้ยพังประตูเฮ็ดอย่างตัวนี้ เอ้าตกลงมาข้างล่างซะงั้นนะ มาเล่นกับคุณโกโจดีกว่า คุณโกโจขึ้นบ้านไปเถอะนะ ลืมมันมีไอตัวนั้นอยู่ในบ้านนี่หว่า เกือบ เอาโกโจไปแล้ว โกเร็วมาทำบอชอดีวีดีเบส เราก็จะไปเล่นแบบอื่น แต่ก่อนจะเล่นแบบอื่นก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊มเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย